รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวลดลง อบต.บ้านหม้อจึงมีมาตรการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อระดับครัวเรือน นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการร้านค้าโรงแรมต่างๆ และพื้นที่บริการสาธารณะ ทางอบต.บ้านหม้อได้เข้ามามีบทบาท รวมสถานประกอบการโดยการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับร้านอาหาร โรงแรมที่พัก และพื้นที่บริการสาธารณะ ในส่วนของร้านอาหารที่พักโรงแรม และจุดบริการสาธารณะต่างๆ มีบริการสำหรับผู้เข้าใช้ มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการ ลงทะเบียนเข้าใช้บริการด้วยแอปไทยชนะ และบริการจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จึงขอเชิญชวนทุกท่านมากิน มานอน มาเที่ยว ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ได้ที่ตำบลบ้านหม้อค่ะ